นี่มันรีวิวอะไรครับ
รีวิวรถไฟครับ
รถไฟอะไรครับ ดูหน่อย รถไฟอะไรครับ
รถไฟเขียวพูด
ไหนอ่ะ
มีอีกคันหนึ่ง
ไหนเอามาดูดิ อันนี้รถไฟอะไรอ่ะเขาเรียกรถไฟอะไรอ่ะ
รถไฟ Thomas
โอ้รถไฟ Thomas นี่สีอะไรลูก
นี่สีเขียวโค้
ถูกต้อง โอเค ไปจอดได้
ปูน
คันนี้ล่ะ
สีเขียว
อันนี้ลูกคุณไหมอ่ะนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยอันนี้เป็นลูกคน
โอเค ไหนมีอีกไหม เอา นี่อะไรเนี่ย
อันนั้นก็บิน
อ๋อ นี่เป็นเครื่องบินรถเครื่องบินรถเครื่องบินหน้ารถไฟ โอเค เอาไปจอดได้ อ้าวมีรถอีกไหม มีรถไฟอีกไหม อันนี้ตัวเล็ก
รถไฟ Thomas
Thomas นะครับ Thomas ตัวเล็ก วิ่งได้ไหมตัวนี้
ไม่ได้
ไหน
ไม่ได้
ไปไหนแล้วคันที่ได้อ่ะ นู่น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 
อันนี้ไปได้
โหมีเยอะจังอ่ะ ใครชื่อให้อ่ะ
แม่ฝัน
มาชื่อให้เหรอ
ใช่ ต้องเป็ดชื่อให้เนี่ย
ไปเร็วไปเร็วมันไปเร็ว
มีอีกคันนึงเหรอ
มีอีกไหม มีแต่รถไฟใช่ไหม โอ้มีอะไรนะ อะไรนะ
มือ
นี่มือใครอะ
อันนั้นมือขาด
นี่มือใครอะ
ป้าปาลองใส่ดูดิ
แล้วรถไฟมีอีกไหมรถไฟ ในหนูเอามาจอดได้หมดเลยมีกี่คันเอามาจอดดูดิ เอามาจอดได้หมดเลยเรียงกันเลยเรียงเลยเรียงกันเลย นี่จอดแบบนี้เอา หนึ่ง สอง สาม โอ้นี่ยาวเลยตัวนี้ยาวเลย
1 2 3 4 5
อันนี้ยาวเลยเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย โอ้นี่มีรถตำรวจด้วย โอ้ตำรวจมีไฟด้วยเบส โอ้ตำรวจมีไฟด้วยลูก
ปูน
นี่ไปซื้อมาจากที่ไหนวันนี้
ไม่ไปดูแล้วมันคงเป็นโรคไปแล้วครับ
ต้องมีรถมาแล้วครับไปเลยครับ หนูไปซื้อมาจากที่ไหนวันนี้
ไม่ซื้อ ของเล่นมาครับ
จากที่ไหนครับ
จากที่ร้านครับ
ร้านที่ไหนอะ
ร้านชื่อมาครับ แม่ชื่อมามันเอามา
ฮะ
ชื่อมา มันเอามานะ
แม่ซื้อให้เหรอ
แม่ชื่อให้ เอ๊ะ ยังไงอันนี้สีอะไรอ่ะ
อันนี้สีอะไรอะ มีไฟด้วยอะ มีตำรวจมีไฟด้วยอะ ของมือสองจากญี่ปุ่นวันนี้นะครับไปเลือกกันมา ได้ Thomas มารัวๆเลย
ปูนปูน ซิบซับซิบซับ
รถไฟเต็มบ้านแล้วมีแต่รถไฟชอบรถไฟอย่างไร โอเค หมดการรีวิวเท่านี้เอาพูดก่อน
รีวิวอะไรนี้
ฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบายยังอะ
บ๊ายบาย
นี่มองกล้องก่อนเลย บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่ที่หน้า
โอเค